สวัสดีครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่เมโทรพาร์คสาทรนะฮะเส้นกัลปพฤกษ์นะครับวันนี้เรามาจัดเซตที่คอนโดนะฮะซึ่งได้นัดหมายกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะขนอุปกรณ์นะฮะขึ้นไปด้านบนนะฮะว่าพื้นที่ในคอนโดเนี่ยที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยจะจัดเซตออกมายังไงนะครับตอนนี้ก็นัดลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขนของขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะมาสอนวิธีการจัดเซตให้ทั้งหมดนะฮะว่าเราเนี่ยมีวิธีการและก็ขั้นตอนในการจัดเซตจัดแสงยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับไป แล้วล่ะก็อันนี้ตรวจสภาพดูก่อน
อ๋อ
เพราะว่าอย่างน้อยเดี๋ยวเราจะได้ดูสินค้า ประกันศูนย์นะครับ2 ปีนะ
ค่ะ
2ปี
อันนี้มีใบเสร็จอะไรเวลาก็มีปัญหาก็เอาไปศูนย์เลย
เข้าศูนย์ได้เลยครับใช่เข้าศูนย์ร้าน
อ๋อ
Big Camera
อ๋อ
เข้าได้เลยครับ
เราก็ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวมาเอาใบประกันให้มันจะอยู่ข้างหลังประกัน2 ปี ก็จะมีแท่นนะครับแท่นชาร์จอันนี้เป็นหัวปลั๊กอันนี้เป็นสายชาร์จแล้วก็
ค่ะ
อันนี้เป็นแท่นเผื่อไปเที่ยว เนาะอันนี้ก็ไปถ่าย
อ๋ออันนี้ถอดออกไปได้เลย
ถอดไปได้แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับของตัวกล้อง แต่ว่า light เราจะไม่ใช้แบตเราจะใช้ dummy ก็คือเปิดไฟบ้านได้เลยนะครับ อุปกรณ์อยู่ในนี้นะ
แล้วกล้องไปถ่ายรูปด้วย
ใช่ได้ถ่ายรูปด้วย <laughs> on นะครับ off ก็คือปิด on ก็คือเปิด อันนี้ไม่มี memory ไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยว อันนี้คือฝา เปิด
ค่ะ
นะครับภาพก็จะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้เวลาเราใช้งานนะครับก็ จริงๆผมตั้งให้แล้วล่ะแต่ว่า วิธีการก็คือง่ายๆเวลาเราปรับก็คือให้อยู่โหมดนี้เป็นรูปวิดีโอ
ค่ะเป็น OM
แล้วก็ M นะครับแล้วก็กล้องตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนคือสามารถแตะหน้าจอได้
อ๋อ
แล้วก็ทัชได้ โดยโหมดที่ผมจะตั้งก็คือจะเป็น กดไปที่ตัวนี้หนึ่งครั้งอันเนี้ย
ค่ะ
ด้านหน้าจอพวกนี้จะขึ้นมา ผมจะตั้งโฟกัสเป็นตัวนี้
ค่ะ
จุดเดียวจุดเดียวหมายถึงว่า เราจะให้โฟกัสอยู่ตรงกลาง
ค่ะตรงกลาง
แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยแตะ ขยายได้
อืม
แล้วก็ย่อลงได้ว่าอยากให้โฟกัสอยู่บริเวณตรงไหน
อืมโอเค
พอกล้องมันเป็นแนวตั้งใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเห็นนะแล้วก็ พอเรายิ่งจุดเล็กครับมันยิ่งเร็ว
ค่ะ
ยิ่งโฟกัสเร็วก็กดตั้ง โฟกัสก็อยู่ตรงนี้แหละ นะครับพอเราหันไปทางไหนหรือว่าเวลาเอาของมายื่นอ่ะกล้องมันก็จะโฟกัสตรงนั้นให้ถ้ากล้องมันมืด สมมุติว่าถ้าถ่ายแล้วมันมืด เราก็จะ ปรับแสงตัวนี้ได้ อันนี้ AF เร็วก็คือปรับให้โฟกัสมันเร็วขึ้น
ค่ะ
อันนี้ตั้งเสียงตัดลม เพราะว่ามีแอร์เนาะ
ค่ะ
ใช่ก็จะให้ตัดเสียงรบกวนตั้งเป็นสูงไปเลย
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ตั้งแล้วตั้งเลยนะ
ค่ะ
โอเค ตอนนี้ติดตั้งไฟนะครับ ก็จะใช้เป็น Night Photo ซึ่งจะเป็นทรง ที่ลูกค้าเข้าใจง่ายๆ ก็จะเป็นซาลาเปาแบบนี้ก็จะได้เป็น 2 ชุดแบบนี้นะฮะ แล้วก็กล้องตัวนี้จะเป็น Pana G95M นะฮะ ก็ G95M เนี่ยโค้ดคือเป็นเลนส์12-60 ซึ่งเวลาเราไลฟ์เนี่ยจะได้ระยะที่ครอบคลุมไม่ว่าจะห้องแคบหรือห้องกว้างก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยเราจะใช้เป็น
ได้
Saramonic BLink 500 นะครับ ก็เป็นรุ่น Pro Test นะฮะ White Balance แบบ custom เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยสินค้าเกิดการสีเพี้ยนขึ้นได้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นแบบ manual นะครับ แต่ว่าได้สีค่อนข้างแม่นยำนะฮะวิธีง่าย ๆ คือคุณเอากระดาษ A4 สีขาวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ กดไปที่ White Balance ตรงนี้ครับ กดไปที่ WB กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนตรงนี้ครับหน้าจอ นะครับ ไปที่ Custom
เริ่มหาเป็นภาษาเลย
ตัวนี้ นะครับ แล้วก็กดไปที่เลือกตัวนี้ครับ นี่แล้วก็เอากระดาษขาว มาวางแบบนี้ หลังจากนั้นให้กดตั้งครับ นี่ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย สินค้าก็จะได้สีที่ตรงและก็แม่นยำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปรับสีที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึงนะครับ เรียบร้อย
เครื่อง
อ่ะ ขอบคุณครับ
กล้องนำมากล้องนะโมเมนต์ไทยพวกติดบัตรเด็ก
X
อืม
ไอตัว RX ติดที่กล้อง
ไปตรงนี้
แล้วก็เสียบสายนี้เข้าไป วิธีเปิดครับ วิธีเปิดไมค์ก็คือกดค้างไว้ กดตัวนี้นะ ค้างไว้ 5 วิ นี่ครับ ค้างไว้ 5 วิ แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ค้างไว้ 5 วิ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นไมค์
ติดกับตัว
ใช่ครับ อันนี้ติดที่ตัวเรา ส่วนอันนี้ติดที่กล้อง
กล้อง
RX อันนี้ TX
ใช่ เวลาเราใช้ไมค์ตัวนี้ใช่ไหม เราก็สมมติว่าเราอยากปิดเสียง ก็ปิดก็ได้ ปิดเลยก็ได้ หรือว่าจะ
อันนี้มันต้องได้ชาร์จแบตใช่ไหม
นี่ครับ ต้องชาร์จ
อือฮึ
ชาร์จยังไงใช่ไหม ชาร์จก็คือเอาวางกับแท่นเนี่ย
อืม
อันนี้
กล้องถือใส่กันในกล้องเด้อ
ลองพูดใส่ไมค์ก็ได้
ฮัลโหล
ใช่ใช่
ได้ปะ ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ เนี่ยถ้ามันวิ่งคือมา
อ๋อเราจะได้ยินในโทรศัพท์
ใช่เราจะได้ยินในโทรศัพท์
แต่ว่ามัน คนเมืองต้องได้ยินคนเมืองได้ยินไหมคนดูได้ยินแต่เราไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน เราก็ได้ยินเราพูดนี่แหละ
อ๋อ
เราได้ยินเราพูดนี่แหละแล้วมันก็ค่อยไปหาคนดูแต่ว่าที่ให้ดูตรงนี้ว่าเวลาไลฟ์แล้วเสียงไม่เข้าเสียงไม่มาให้ดูตรงนี้ก่อนว่ามาไหมถ้า
อืม อืม อ๋อถ้ามันเต้นแปลว่ามา
ถูกต้องถ้ามันเต้นเนี่ยคือมานะครับ
อืม
คนก็เต้น
ใช่เต้นขายของเต้นไหม
ไม่
อันนี้เป็นกล่อง Capture Card นะครับที่ ส่งสัญญาณนำเข้ามาเป็น 4K 60 เฟรม ภาพจะค่อนข้างละเอียดข้อดีของตัวนี้คือจะมีช่อง in ก็คือนำภาพเข้าแล้วก็ output คือสามารถเสียบดูกับโทรทัศน์ได้เลยอันนี้คือข้อดีแล้วก็ภาพค่อนข้างชัดรองรับ USB Type C 3.1 ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่ ภาพคมชัดนะครับคมชัดมาก มาโปรแกรม OBS นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับนำภาพเข้า ให้เข้าไปที่ Setting ตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ Stream ตอนนี้เรา Facebook ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คลิกตรงนี้เปลี่ยนเป็น Facebook Live แล้วก็ติ๊กตัวนี้
Facebook ค่ะ
แล้วก็ yes
เย
นะครับ2คือไปที่ตัว Output ตัวนี้ครับ
อืม
แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น Advanced นะครับพอ Advanced แล้ว ตัวนี้ เราเลือกเป็นการ์ดจอ อันนี้มันจะตั้งแล้วตั้งเลยนะครับมันจะไม่เปลี่ยนไป้ไหน
โอ แต่พี่ตั้งครั้งเดียวก็จบเลย
จบเลยใช่จะอยู่ตรงนี้ไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเพี้ยนหรือจะเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะตั้งไว้ให้ อันนี้ก็จะมาจำตอนที่เรา อาจจะรีเซ็ตโปรแกรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าโดยหลักๆแล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ ส่วนวิดีโอตัวนี้เราก็จะเป็นแนวตั้งเนาะ1080 นะครับ x 1920 ทั้ง2ช่องเนี่ยคือ ทั้ง Input แล้วก็ Output ตรงนี้ครับต้องเป็น Full HD เหมือนกันอันนี้คือจะตั้งแบบละเอียดให้
อืม อืม
นะครับตั้งไปที่ตัวนี้แล้วก็ 60 เฟรม นะครับ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นค่า delay จะน้อยลงนะครับ ตั้งไว้ที่แค่นี้
ถ่ายไว้แล้วกล้อง
ใช่ตั้งไว้แค่นี้ประมาณนี้แล้วก็
อืม
apply แล้วก็โอเคครับนี่จะมาแนวตั้งแล้วเห็นไหม ทีนี้เวลาเราใช้ครับเราจะใช้กดไปที่ Studio Mode มันจะมี2ช่อง
อืม
ช่อง Preview นี่คือเราเป็นคนเราตั้งค่าทั้งหมดฝั่งนี้
ค่ะ
ส่วนโปรแกรมก็คือจะเป็น การที่ลูกค้าเห็น
อืม
ฝั่งเนี้ยเวลาลูกค้าจะเห็นนะครับทีนี้เราจะเอากล้องเข้าเราจะนำเข้าอยู่2เรื่องคือภาพและเสียง
อืม อืม
นะครับกดบวก แล้วก็ Video Capture Device นะครับวิดีโอเนี่ยคือการเอาภาพจากตัวกล้องตัวนี้แหละเข้าไป
ค่ะ อืม
กดโอเค อันนี้เป็นเว็บแคมนะ Device ที่เราเลือกครับคือ AVerMedia GC 551 เนี่ย มาละ
อันนี้เวลาเราไลฟ์เราต้องได้ตั้งเองใช่ไหมคะ
ไลฟ์ไม่ต้องครับตั้งเรามีหน้าที่เปิดเครื่องอย่างเดียว
อืม
แล้วภาพเดี๋ยวมันจะมาในนี้ให้เองอัตโนมัตินะครับ
อืม อันนี้พี่ตั้งให้ไว้แล้วเนาะ
ตั้งไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราตั้งเป็นแนวตั้งให้นะครับ นี่แล้วก็ transition นะไปอย่างนี้นะ
อืม
จะรู้ได้ไงว่าเป็นไมค์ test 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 เรากด
อืม
mute mute หนึ่ง mute คือกด1ครั้งเนี่ยเสียงมันจะวิ่งลงเห็นนะ
ค่ะ
พอถ้าเราเปิด ถ้ามันปิดหมายถึงว่าสัญลักษณ์เนี่ยคือปิด ถ้าเราเปิด
อืม
สัญลักษณ์นี่คือมาละคือใช้งานแล้วไมค์เนี่ย
อืม
นะครับเนี่ยมันจะมีเสียงวิ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เข้าไปนู่นเหมือนกัน test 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 เนี่ย
อืมมันจะเต้นตามเสียงเราพูด
ถูกต้องเพราะนั้นเวลาที่เรา อันนี้ผมจะซ่อนไว้ให้ เวลาที่เราไลฟ์ครับให้ดูหน้าอย่างเงี้ยคือภาพมาละ
อืม
2ก็คือเสียงต้องวิ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้คือได้ละนะครับเดี๋ยวเราไปขยับมุมที่กล้องนิดนึง
เป็นไฮไลท์ของเราใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นฟิลเตอร์สีครับเนี่ยเวลาปิดเนี่ยนะเปิด
อืม
นะครับมันจะช่วยให้ผิวเรา เขาเรียกว่าเนียนขึ้น
อมชมพูอืม
ใช่แต่ทีนี้มันจะติดเหลืองนิดนึงก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้
อืม
ช่วย บวกเข้าไปอีกอันหนึ่งเหมือนเราผสมสีอ่ะ
เอายืนอยู่ตรงมอบังเกา
ใช่ใช่
ไปนู่นยืนอยู่บังเกา
อยู่เดิมๆแล้วก็ LUT อันนี้1นะครับ LUT 1เนี่ยมันจะเป็น สีชมพูให้ นะครับเนี่ย เห็นนะเดี๋ยวปิดให้ดูนะนี่ครับอันนี้มันจะเหลืองนะ
อือฮึอันนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
อันนี้ใส่สีชมพูให้
อ๋อ
เงยหน้านิดนึงครับ <laughs> กำลังทำอยู่ โอเคแป๊บนึงโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ อันนี้คือไม่ต้องปรับเยอะก็ได้เราก็แค่ เห็นนะอันนี้คือ original เนี่ยคือภาพ
อืม
แต่ถ้าเรา
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่คะอุ้ยสบายดีหมู่15คนอุ้ย สู้ ได้ยินบ่ ฮัลโหล ฮัลโหลจริงไปอะลูกค้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์พิมพ์มาเอาไป100 บาทเอาลง100 บาทไว้ไว้สุด350